สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ต๊อด ปิติกับนุ่นวรนุชเจอหน้าผู้สืบสกุลสิงห์คนใหม่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ร่ำรวยระดับประเทศเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ครับ และถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นกันอย่างมากสำหรับเศรษฐีหมื่นล้านต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี นักธุรกิจผู้สืบสกุลรุ่นที่ 4 ของตระกูลภิรมย์ภักดี ผู้ผลิตเครื่องดื่มสิงห์รายแรกของประเทศไทย สามีนางเอกสาวตลอดกาลนุ่นวรนุชล่าสุดต๊อด ปิติได้โพสต์ต้อนรับทายาทตัวน้อยน้องพรินว่า Now I have two babies Mommy and Daddy love you baby Prin ท่ามกลางเหล่าคนบันเทิงที่เข้ามาแสดงความยินดีมากมาย และในเวลาต่อมาเต้ภูริศเผยวินาทีเจอโฉมหน้าผู้สืบสกุลสิงห์คนใหม่ของตระกูลภิรมย์ภักดี โดยงานนี้เต้ภูริศก็ได้เผยภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยงานนี้เต้ภูริศก็ได้เผยภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว และได้ระบุข้อความว่า finally we met my niece และล่าสุดต๊อด ปิตินุ่นวรนุชก็ได้อวดโมเมนต์รอคอย วินาทีที่เจอหน้าผู้สืบสกุลสิงห์คนใหม่ตระกูลภิรมย์ภักดีเป็นครั้งแรก โดยนุ่นวรนุชนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า Baby Prin ท่ามกลางคนดังที่ต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับหลานคนใหม่กันอย่างมากมาย ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ